เอาละครับ วันนี้ผมมีคอนเทนต์กินเกรียนไปเกรียนคน Arena Breakout กันอีกแล้ว <laughs> ก็คือผมจะพกปืนพกไปเต็มกระเป๋า <laughs> มา จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ ดูซิว่าผมจะได้แจกปืนพกหรือเปล่า <laughs> โอเคปะ เข้าเกมมันเป็นที่เรียบร้อย โอเค เกิดแถวไหนวะ ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวไปฟาร์มข้างหน้าก่อนแล้วกัน แต่ผมจะไม่วิ่งแจกนะครับ เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีคนเกิดอยู่ซ้ายขวาเลย โอเค เดี๋ยวผมวิ่งไปฝั่งนู้นก่อน แต่ผมจะไม่วิ่งไปแจกนะ แต่ผมจะสู้กับคุณจนขาดใจตาย แล้วก็ให้คุณขาดใจตายก่อนนี้เมื่อคุณจะเอากระเป๋าผม แล้วคุณต้องทิ้งปืนพก <laughs> มา เป็นยังไงไปรับชมกันเลย เฮ้ย ผมเดินมาผมไม่เจอคนสักคนเลยนะเนี่ย คนเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ เฮ้ย บ้าเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว มีเสียงเดินข้างบน มีเสียงเดินข้างบน คนหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยว จะปาระเบิดแล้วเหรอ เดี๋ยว ไอ้บ้าเฮ้ย ได้ยินเสียงกำระเบิด ไหน โอ้โห ไม่ปา ไอ้บ้าเอ้ย นึกว่าจะปาระเบิด ไอ้ตูก็รีบวิ่งลงล่างเลยดิ มานายไม่ปาใช่หรือเปล่า นายไม่ปาใช่ไหม เดี๋ยวเราปาเอง เดี๋ยว อยู่ไหนวะ มุมนี้ไม่มีที่ปา เข้าไปข้างใน โอเค เขาน่าจะยังไม่รู้ เขาน่าจะยังไม่รู้ หรือว่ารู้แล้ว อันนี้ก็ไม่รู้ ดูมุมนี้ไม่ได้ มุมนี้เขาน่าอยู่ข้างล่าง เอ้ย ระเบิดชิ่ง โอ้โห เอา นี่ โอ้ย กระตุก เอ้ย บ้า โอ้ย ชิบหายแล้วก็ปาระเบิดคืน โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย ไอ้บ้า เล่นระเบิด T13 ด้วยนะ ไอ้ระเบิด TC T13 เนี่ย ผมบอกเลยเกาะหายเร็วมากเลย ระเบิดบ้านี่เนี่ย เดี๋ยว เข้ามา ใช่ไหม เข้ามาหรือเปล่า เฮ้ย เสียงใกล้มาก เสียงใกล้มาก อุ้ย เสียงใกล้มาก เสียงใกล้มาก หูอื้อ หูอื้อดังวิ่งวิ่งวิ่ง นายจงมาเอาปืนเพราะ โอ้ มาเร็ว มาเร็ว เดี๋ยว อุ้ย ไม่ตาย ไม่ตาย เจ็บหนัก เจ็บหนัก นี่ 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 ล้ม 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 เปลี่ยนแม็ก เปลี่ยนแม็ก ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น นายไม่ต้องเล่น เอา ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ต้องเล่น <laughs> นายไม่ต้องเล่นเลยเพื่อน <laughs> ทำไมจะมาเอาปืนพกในกระเป๋าเราเหรอ รอบนี้คงจะยากหน่อยนะ โอ้ย เดี๋ยว เขามีเพื่อนอีก อุ้ย ชิบหายแล้ว เขามีเพื่อนอีก เฮ้ย reload ดี reload โอ้ ระเบิดมา โอ้ หูอื้อ หูอื้อ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ก็มาดิวะ ก็มาดิเพื่อน โผล่มา มาดิ โอ้ มียิงดัก มียิงดัก แหม ไม่วิ่งไปโดนยิงหรอกเพื่อน ฮัลโหล <laughs> ถอดเติมเลือดก่อนไอ้บ้าเอ้ย พานแผลไม่มี ก็มาดิวะเพื่อน มาดิ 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 <laughs> เฮ้ย ด้านนี้ เอ้ย เอ้ย โอ้โหย ไอ้บ้าโผล่หน้าออกมาเฉยเลย โอ้ยินดีกับคนไทยด้วยนะครับ คุณได้ปืนพกเต็มกระเป๋า <laughs> ถ้าคุณจะต้องเอากระเป๋าผมอ่ะคุณจะต้องนั่งทิ้งปืนทีละกระบอกแล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าปืนพกน่ะมันใช้เวลาค้นนานกว่าของธรรมดาอีกนะ <laughs> ยินดีด้วย <laughs> น่าเขาวิ่งเขารีบวิ่งมาดูของเลย <laughs> ยินดีกับผู้โชคดีรายแรกของเรานะครับยินดีกับคนไทยคนนี้ด้วยนะ <laughs> มาดูสิผมโดนยิงหัวอีกแล้วครับโอ้โห โอเคมาไปรับชมเกมต่อไปกันเลยครับดูซิว่าจะแจกได้กี่รอบวันนี้ มารอบนี้ไอ้น้อง นี่มาดู ปืนพกทั้งนั้นเลย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยนี่ผมใจดีผมแทงกระสุน A1 ให้ด้วย1นัดเพื่อน โอ้ย ไอ้ผมนี่ก็หาคอนเทนต์มาทำเนาะเพราะว่าปืนพกเวลาค้นหามันจะค้นนานมากๆเลยนะครับค้นนานมากก็เหมือนเราค้นหาปืนนั่นแหละครับค้นหาปืนไอในกล่องอ่ะนั่นแหละมันจะหานานเหมือนแบบนั้นเลยโอเคมาไปรับชมกันเลยครับ เฮ้ยรอบนี้เกิดข้างในเลย สวยดิถ้าอย่างนั้นอ่ะไปดักเลยเดี๋ยวผมไปดักเลยดีกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ โอ้โหผมรอนานมากแล้วเนี่ยไม่มีใครมาฟาร์มที่นี่เลยโอเคเขาน่าจะไปแถวนู่นหมดแล้วมั้งเดี๋ยวค่อยปาระเบิดควันเนาะ เออไอ้บ้าเอ้ยไปเดี๋ยว วิ่งไปตรงกลางเลยดีกว่าไปที่โมเตลเลยดีกว่า ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมชิหายแล้วครับก็คือบอทมันมาอรวมกันอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวขึ้นมาแล้ว อื้อ อื้อ โอ้โหไม่ตายนี่จะตายกับบอทไหมเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหมาแต่ไหนกันเยอะแยะเดี๋ยวกระสุนหมดกระสุนหมดไอ้บ้าเอ้ยมาแต่ไหนกันเยอะแยะวะ โอ้โห เมื่อกี้ผมวิ่งแล้วผมหลุดไงผมวิ่งแล้วมันกดเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยแขนดำแล้วไอ้เพื่อนใจเย็น เอ้ย ไม่ได้ไปแจกปืนพกคนเลยเนี่ยเพื่อนใจเย็นดิโอ้โหอย่างเยอะเลย น่ะโอ้ยเดี๋ยว ตายบอดวะนี่โอ้ยเรียบร้อยดำสองข้างแล้วตูนี่ไงตายไปซะเองน่ะไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยจะหนีไปไหนก็โผล่มาดิวะ มานี่ double kill อ่ะโอ้โหบ้าเอ้ยเดี๋ยวหา bandage ก่อน ชิหายแล้วครับท่านผู้ชมผมเจอบอทไอเนี่ยบอทไอเลเวลสูงอ่ะ จะรอดเปล่าวะโอ้โห ดูนะผมโผล่ไปนิดเดียวเองอ่ะมันยิงสวนขึ้นมาแล้ว ไหนมันอยู่ไหนวะโผล่มาดิเพื่อน นี่ตัวนี้มันโอ้ยเดี๋ยวตี โอ้โห บ้า รอบนี้ไปแจกปืนพกให้บอทโอ้โห บ้า น่ามันนอนเนียนเลยผมมองไม่เห็น บ้าเอ้ยไม่เป็นไรถือว่าได้แจกปืนพกให้บอทแล้วกัน โอ้โหดูมันนอนดิแล้วดูมันยิงน่ะยิงรัวเลยน่ะโอ้โหรอดก็บ้าแล้วบอทหรือว่าคนมันทำไมเล่นเหมือนคนเลยอ๋อบอทมันมีเสียงพูดไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้แจกคนเลยรอบนี้ เฮ้ยอย่างเซ็งเลย มา เดี๋ยวไปรับชมเกมต่อไปกันเลยครับโอ้ยบ้าชิบหาย มารอบนี้เต็มที่ จัดเต็มเหมือนเดิมลูกซอง โอ้ยเจ็บใจกับรอบที่แล้วไม่หายบ้าเอ้ยตายกับบอทเฉยนี่รอบนี้ผมพาไม้ขีดไฟสุดที่รักผมไปด้วย นี่แล้วก็ปืนพกเหมือนเดิม ใครยิงได้เราบอกเลยค้นนานกว่าไม้ขีดไฟแน่นอน ก็สรรหามาทำเนาะโอเคไปรับชมกันเลยครับมาเข้าแผนที่ไล่ดีกว่าลงปิดกั้นด้วยเป็นไง โอ้โห นี่ติ๊กจัดอันดับไปด้วยอย่าไปหยองอย่าไปหยอง <laughs> มาจะเป็นยังไงไปรับชมเลยครับ เฮ้ยเกิดตรงนี้มี airdrop มี airdrop เดี๋ยวขอไปเก็บ airdrop ก่อนข้างหน้ามีคนเกิด ไอ้ฝั่งมุมนู้นมุมซ้ายมือผมนู่นน่ะฝั่งนู้นมีคนเกิดตีหนึ่งแล้วก็ที่บ้านพักมีตีหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมขอวิ่งไปดู airdrop ก่อนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขอหาของหน่อยแล้วกันได้แบบว่าเอาตังค์ออกไปบ้างไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยอุ้ยได้แหวนทอง 15,000 สวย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 โอเค รอบนี้เราออกก็ไม่ขาดทุนเยอะโอเค โอ้ยนู้นเขายิงกันอยู่ที่บ้านพักเลยน่ะ มีคนยิงกันโอเคเดี๋ยวเราไปที่นั่นต่อเลย เรามาแล้วเพื่อนทำอะไรกันเพื่อนอยู่ไหนอยู่ไหนกันเอ่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว อุ้ยเกือบ นี่เอาระเบิดไป เอาระเบิดไปกิน ตุ้ม เอ้ยเอาเรียบร้อยมีคนตายหนึ่งมีคนเจ็บมีคนเจ็บ นี่เอาระเบิดแก๊สไปไอ้บ้าเฮ้ยมีคนตายเฉย ฟุกชิบหาย โอ้โหดังอื้อเลยเมื่อกี้อะ โอ้ยโอ้ยเขาปาระเบิดไฟมา ปาระเบิดไฟมาน่ะเขาวิ่งวนรอบบ้านเลยน่ะ ก็มาดิวะก็มาดิวะ เฮ้ยเขาเดินอยู่ข้างหน้ายิงสะกดโอ้ยไอ้บ้าไม่มีใครวะไม่มีใครโอ้โห อยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก นี่โอ้ยแตก ไอ้บ้า ยิงโดนเฉย เข้าหัวเต็มๆเลย โอ้โห โอ้ใช้ AK 102ว่ะ โอเค โอ้โห เดี๋ยวดูศพข้างบนหน่อยแล้วกัน ไอ้บ้าเอ้ย จะมาแจกอันนี้ จะมาแจกปืนพก โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย M4 โอ้โห M4 โอ้ย เดี๋ยวมีคนยิง มีคนยิง เพื่อนเขาหรือเปล่าวะ เฮ้ย มี M4 โอ้โห ชักจะไม่อยากตายแล้วเลยสิ ได้ M4 อย่างเงี้ย <laughs> จะแจกปืนพกหรือว่าจะเอา M4 ออกดีวะ เอา M4 ออกดีกว่า ไม่แจกแล้วปืนพกอะ ไอ้บ้าเอ้ย M4 กระบอกละ 4-5 หมื่นเลยนะ ไอ้บ้า ไม่แจกแล้วเว้ย ไม่แจกแล้วเว้ย อุ้ย มีกระสุน A1 ด้วย สวย ใครจะแจกก็แจกเว้ย ไม่แจกต่อแล้วเว้ย อุ้ย เดี๋ยว มีคนปาระเบิด อุ้ย เพื่อนเขาหรือเปล่า อุ้ย เพื่อนเขามาแน่เลยว่ะ ผมว่า ชิบหายแล้ว จะรอดบานิตู เดี๋ยวปิดเลเซอร์ก่อน นั่นน่ะเขาปาระเบิดอีกแล้ว อุ้ย ไอ้บ้า มีเพื่อนด้วย โอ้โห มากี่คนวะเนี่ย ผมกดโซโล่มาด้วยไง โอเค มา จะบวกก็บวก มาดิวะ อย่างน้อยๆ เราได้แจกปืนพกหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย เฮ้ย บ้าเอ้ย เฮ้ย คนปาระเบิดมาแล้ว คนปาระเบิดมาแล้ว เอ้ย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  แตก คนแน่นอน คนแน่นอน เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นคนหรือเปล่า เฮ้ย คนหรือเปล่า เฮ้ย มาดิ มาดิวะ คนหรือเปล่า น่าจะเพื่อนเขาแหละ ผมว่า มา ข้าดักอยู่ตรงนี้แล้ว มาดิวะ รีบมา รีบมาดิ ไปชาร์จมันเลยแล้วกันเอ้ย เดี๋ยวบอท โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยว บอท โอ้โห โอ้โห A1 ผม กดไปซะหลายนัดเลย ไอ้บ้าบอทนึกว่าคน อุ้ย เอ้ไอ้บอทตัวนี้มันอะไรของมันวะน่ะ เฮ้ย เอ้า อะไรเพื่อน ดูอะไร โอ้ย เดี๋ยว ไอ้บ้า เราเห็นมองท้องฟ้าอยู่ไม่ใช่เหรอ มือมองท้องฟ้า มือมองฟ้าหมุน นี่โอ้ย เอาระเบิดไฟไป ไอ้บ้า บอทตัวนี้มันเป็นอะไร มันมองฟ้าทำไมเห็น UFO เพื่อน เดินหนีไปแล้ว เดินหนีไปแล้ว โอ้โห ยิงผม2 นัด โอ้โห เสียผ้าพันแผลเลยเนี่ย โอ้ย ข้างในเขาเอ้ย ข้างในวะนู่นที่โมเตลเขายิงกันเดือดเลย โอเค ไป เดี๋ยววิ่งไปดูหน่อยแล้วกัน เอ๊ะแถวนี้มันเงียบนะเนี่ยมันเงียบแปลกๆนะเนี่ยจะมีคนหรือเปล่าวะ เฮ้ยโอ้ อะไรวะสัมผัสเพี้ยนวะมีคนยิงกันอยู่ เดี๋ยว จะออกตีมเลยไหมวะเพราะว่า M4 ตั้งสี่โอ้กระตุกตั้ง 4-5 หมื่นเลยนะ เอ๊ะจะออกก็เสียดายอ่ะเดี๋ยวขอฟาร์มเดี๋ยวขอเดินฟาร์มดูหน่อยแล้วกัน โอเคมาเดี๋ยวเตรียมตัวออกกันเลย จุดออกผมอุ้ยอยู่ไกลว่ะ โอเค ไปเดี๋ยววิ่งออกเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้นนะน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละคนก็ไม่มีแล้วก็ข้างในก็ฟาร์มไปหมดแล้วด้วย ไม่ได้แจกปืนพกรอบนี้โอ้โหรอดจะรอดหรือเปล่าวะโอเคมาเดี๋ยวไปดูกัน เอ๊ะมันมีคนเดินอยู่หลังรถไถอะน่ะ มีคนเดินอยู่โอ้ยไอ้บ้าบอดนี่ตายซะ เฮ้ย <coughs> อย่ามีคนยิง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 โยกโยกอะโยกวู้ รอดเว้ยไอ้บ้าจะมาแจกปืนพกแต่ดันรอดเฉยเลย โอ้โห ก็ไม่เป็นไรก็ยังดีอ่ะ ไว้รอบหน้าเดี๋ยวเรามาแจกใหม่กันดีกว่า <laughs> ว้าวรอดเฉยนี่แรงบวกด้วย สุดยอด โอ้ได้200,000ขนาดไม่มีของทองนะเนี่ย มันแพงกับปืน M4 ด้วยแหละแล้วก็ผมเก็บอะไรนะไอสายโยงบ่าได้เยอะด้วยแหละ เฮ้ย มา อ้าย รอดได้ไงวันนี้จะมาแจกปืนพกแต่ดันรอดเฉยเลย โอเคครับถ้ารับชมมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม